สังเกตด่วนดูให้ดี รับซื้อเหรียญสลึงรัชกาลที่ ห้า ตราแผ่นดินแบบนี้ รับซื้อไม่อั้นนะครับ ครับก่อนอื่นเลยก็ต้องขอสวัสดี เอฟ ซี ช่องบรบือรักเหรียญทั้งเก่าและผู้ติดตามใหม่ทุกท่านเลยนะครับ ก็มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับ Channel ทางเลือกของทุกท่านที่ เอฟ ซี เห็นอยู่ในคลิปนี้ก็คือเป็นเหรียญสิบ บาทสองสี รัชกาลที่ เก้า ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ นี่ครับผม เหรียญนี้ผมกำลังเอาออกมาดูและกำลังคัดนะครับ เพื่อที่จะทำการส่งนะครับนักสะสมนะครับที่อยู่ในกลุ่มนะครับ ก็คุยกันไว้นะครับแล้วว่า นักสะสมนะครับพ่อค้าท่านนี้ครับจะรับเหรียญสิบ บาทปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ ของผมนะครับ ก็ เหรียญสิบ บาทสองสีนี่นะครับ ปี สองห้าห้าสี่ เนี่ยผมเคยทำคลิปไปนะครับ นานหลายเดือนแล้วครับ ก็มี เอฟ ซี นะครับ คุณพี่ท่านหนึ่งนะครับได้ส่งมาขายนะครับ ตอนนี้ก็ ระบายนะครับเหรียญออกนะครับ จนใกล้จะหมดแล้วละครับ ก็จะทำการเปิดรับซื้อใหม่นะครับ เหรียญที่จะเปิดรับซื้อใหม่นะครับ ก็จะเป็นเหรียญสิบ บาทสองสีนะครับรองจากปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับ พูดง่ายๆคือปกตินะครับ ร้านหรือว่าช่องอื่นๆ เขาจะรับซื้อเหรียญสิบ บาทสองสีกันแค่นะครับ หลักๆอยู่อ่าสองหรือสามพศสองพศนี่คืออะไรก็คือพศที่มีการพบเจอได้จริงในระบบก็คือปี สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด และก็ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบเอ็ด นั่นเองครับ ส่วนนะครับบางช่องก็รับซื้ออีกเหรียญหนึ่งนะครับ ว่ากันว่าเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่หายากสุดก็คือปี สองห้าสามสาม นั่นแหละครับ เอฟ ซี นะครับ ก็มี หนึ่งร้อย เหรียญครับ เป็นเหรียญตัวอย่างนะครับที่ออกมานะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับแขกในงานประกวดอะไรสักอย่างนี่นะครับ ที่ผมเคยทำคลิปไปนะครับ ที่ประเทศอังกฤษนะครับ เอฟ ซี นะครับ สำหรับนะครับเหรียญสิบ บาทปี สองห้าห้าสี่ นี้ก็เป็นเหรียญสิบ บาทนะครับ เหรียญสิบ บาทหนึ่งที่อยู่ในลำดับนะครับ เหรียญตัวติดของเหรียญสิบ บาทนะครับ ในสิบอันดับนะครับ ผมในสิบอันดับนะครับ ก็มีราคาประเมินนะครับ ถ้าเป็นสภาพที่ สวยๆ สภาพ ยู เอ็น ซี ไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ ราคาก็จะอยู่ราวๆ สองร้อยห้าสิบ บาทครับ เอฟ ซี นะครับ การผลิตนี้ต้องขอบอกว่านะครับ การผลิต ถือว่าอืมถือว่ายังไม่สูงนะครับ ก็คือการผลิต สาม ล้านเหรียญครับ เอฟ ซี สาม ล้านเหรียญนะครับ เหรียญสิบ ปี สองห้าห้าสี่ นี้ผมก็ยังเจอนะครับ ในการ แลกเงินนะครับ ตอนนั้นมานะครับ เจออยู่ สอง เหรียญครับ เอฟ ซี สภาพก็ผ่านใช้ครับ ประมาณนี้ครับผม สภาพผ่านใช้ครับ พบเจออยู่ สอง เหรียญนะครับ เอฟ ซี ก็ถ้าพบเจอก็คือเก็บไว้ด้วยนะครับ แล้วก็รับซื้อจาก เอฟ ซี ด้วยนะครับ ตอนนี้เหรียญสิบ บาทปี สองห้าห้าสี่ นี้นะครับ ก็ เอฟ ซี ที่มีนะครับตอนนี้รอครับรออีกอึดใจหนึ่งครับผมก็ผมกำลังทยอยนะครับทยอยเอาเหรียญออกบางส่วนอยู่ครับ เอฟ ซี ครับผมก็ใช้เวลาสักนิดหนึ่งเพราะว่านะครับปริมาณของเหรียญสิบปีสองห้าห้าสี่นี้รู้สึกว่าจะเข้ามานะครับหลากหลายร้อยเหรียญคือเข้ามาเยอะนะครับกว่าเหรียญสิบบาทปีสองห้าสี่สาม สี่สี่แล้วก็สามสี่นะครับ เอฟ ซี ก็ตอนนี้ทยอยครับตอนนี้ผมขาดอยู่ก็คือปีสองห้าสามสี่นะครับแล้วก็ปีสองห้าสี่สองนะครับลูกค้านะครับในกลุ่มก็สั่งผมมาอยู่หลายเหรียญเช่นเหรียญสิบบาทนะครับผ่านใช้ปีสองห้าสามสี่นะครับ เอฟ ซี ตอนนี้ก็ยังไม่มีของเข้ามานะครับก็รับซื้ออยู่ตอนนั้นคลิปคลิปหนึ่งประมาณยี่สิบเหรียญนี่นะครับก็ยังไม่มี เอฟ ซี ส่งมาขายนะครับล่าสุดก็มีคุณพี่ท่านหนึ่งนะครับที่เสนอมานะครับพี่พี่คนนี้ก็คือเคยส่งเหรียญมาขายให้กับผม สองถึงสาม ครั้งแรกนะครับก็มีแล้วก็รอนะครับก็รอเหรียญสิบบาทปีห้าสี่ที่ไหนครับ ก็ถ้ามีนะครับก็รับเข้ามาเรื่อยๆครับผม เอฟ ซี ก็ ระหว่างนี้ครับก็รอ เอฟ ซี หลายๆหลายๆท่านนะครับเมื่อเช้าก็ประเมินเหรียญครุฑนะครับเหรียญบาทครุฑแล้วก็เหรียญต่างๆนะครับให้กับ เอฟ ซี ของผมอยู่ท่านหนึ่งนะครับก็รอเลขพัสดุครับว่าจะส่งให้ผมวันไหนนะครับวันนี้หรือเปล่าหรืออาจจะเป็นวันพรุ่งนี้นะครับก็สำหรับ เอฟ ซี นะครับที่อำเภอยางตลาดนะครับที่ ว่าจะส่งของมาให้ผมตอนนี้อยู่ที่ไหนเนาะตอนนี้ครับติดต่อไม่ได้เลยตอนนี้นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ เอฟ ซี ก็นะครับผมจะมารับซื้อนะครับเหรียญสลึงนะครับเหรียญสลึงรัชกาลที่ห้าครับนี่ครับแบบนี้ครับผม นี่นะครับเหรียญสลึงรัชกาลที่ห้านะครับ จะเป็นนะครับไม่มีรอสอหรือว่าเป็นมีรอสอก็รับซื้อหมดนะครับขอให้เป็นเหรียญแท้ครับผม เอฟ ซี นะครับ เป็นเหรียญกระสาบเงินนะครับ เหรียญที่อยู่ในตลับนี้เป็นเหรียญนะครับ ปีรอสอนะครับรอสอหนึ่งสองเจ็ดครับรอสอหนึ่งสองเจ็ดนี้นะครับเป็นปีสุดท้าย ก่อนที่จะเข้าไปนะครับเกี่ยวกับเหรียญ ดูเนื้อหาเกี่ยวกับเหรียญนี้นะครับขออนุญาตนะครับเมื่อวานก็ มีนักสะสมนะครับท่านหนึ่งนะครับนักสะสมท่านหนึ่งนะครับคุยไปคุยมานะครับก็น้องคนนี้นะครับก็ได้ทักมาสอบถามนะครับเกี่ยวกับเรื่องเหรียญช้างสามเสียนนี่นะครับ ช้างสามเสียนรัชกาลที่หกนะครับ ทักมานะครับเพื่อสอบถามเกี่ยวกับเหรียญ หนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทช้างสามเสียนนี่ค่ะบล็อกนี้ปีสองสี่ห้าเก้านะครับปีสองสี่ห้าเก้าแบบที่ผม ที่ผมกำลังถ่ายให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านดูนี้อยู่เลยนะครับพอดีผมมีอยู่สองเหรียญครับคือที่จะพูดให้ฟังก็คือว่าน้องเขาไปติดตามช่องช่องช่องหนึ่งไม่ไม่ทราบว่าเป็นช่อง YouTube หรือว่าช่องใน TikTok อันนี้ผมก็ไม่ทราบเหมือนกันนะครับก็ น้อง เขาเล่าให้ฟังว่า จะซื้อเหรียญนะครับช้างสามเศียรแบบนี้กับนะครับคนที่ทำคลิปออกมานะครับช้างหนึ่งบาทปีสองสี่ห้าเก้านะครับในราคาเท่านั้นเท่านี้บาทนะครับเหมาะสมหรือเปล่า สูงไหมถูกไปไหมหรือแพงยังไงนะครับก็ขอตอบน้องนะครับไปนะครับในแชทในไลน์นั่นแหละครับ ก็ พูดอธิบายต่างๆให้ฟังนะครับเราก็พูดตามความเป็นจริงนะครับราคาเหรียญนะครับถ้าเป็นเหรียญที่เป็นเหรียญตัวติดนะครับราคาก็จะสูงนะครับเหรียญที่หายากที่สุดราคาก็จะสูงขึ้นไปอีกหรือสูงที่สุดนั่นเองครับ ก็น้องก็เข้าใจนะครับก็มีบางคนนะครับที่ หากินนะครับทำมาหากินกับคนที่ไม่รู้นะครับอันนี้ก็อันนี้ก็ถือว่าผมก็ไม่เห็นด้วยนะครับถ้าจะทำแบบนี้ครับก็คือเราทำแบบนี้ก็คือโอเคนะครับเราหวังกำไรอยู่แต่ว่าเราอย่า หากินหรือว่าทำนาบนหลังคนเนี่ยให้มากเกินไปครับก็เอาที่พอประมาณเอาพออยู่ได้ครับค้าขายต้องมีกำไรนะครับแต่ถ้าค้าขายบนความไม่รู้นะครับของคนอื่นนะครับก็จะนะครับคือเราอาจจะ ทำให้ความเชื่อมั่นนะครับถ้า สักวันหนึ่งนะครับ เอฟ ซี หรือว่าคนที่ซื้อจากเราไปรู้ความจริงนะครับก็จะทำให้นะครับคือคือลูกค้าไม่กลับมาซื้ออีกแน่นอนก็เพราะว่าเรานะครับขายของในราคาที่สูงเกินไปนั่นเองครับก็ เอามาเล่าสู่ เอฟ ซี ฟังนะครับแล้วก็น้องท่านนี้ก็ซื้อเหรียญจากผมไปผมก็ได้ขายเหรียญ ช้างสามเศียรนะครับแบบหนึ่งบาทปีสองสี่ห้าเก้านะครับก็เอาตัวที่เป็นจันเซี่ยวนะครับให้กับน้องไปนะครับ น้องก็นะครับตกลงนะครับแล้วก็ จ่ายนะครับแล้วก็จ่ายค่าเหรียญมานะครับ ผมก็ได้ไปส่งให้กับน้องที่บริษัท เจ แอนด์ ที นะครับเมื่อวานนะครับก็ได้ส่งเลขพัสดุให้น้องไปแล้วเรียบร้อยนะครับก็ขอขอบคุณน้องมากครับ และก็พอรู้อายุน้องนะครับที่เป็นนักสะสมที่เพิ่งเข้ามาก็ตกใจครับว่าน้องอายุยังไม่ถึงยี่สิบเลยครับก็ยังไงก็ สักวันนะครับถ้าน้องพัฒนาฝีมือแล้วก็ติดตามนะครับคลิปวิดีโอของผมนะครับต่างๆก็จะเข้าใจนะครับก็จะเข้าใจเกี่ยวกับเรื่องราวว่าของสะสมนะครับแบบต่างๆได้นะครับ ก็ขออนุญาตผ่านไปนะครับเนาะ ทีนี้ครับมาดูเหรียญนะครับเหรียญที่ผมจะประกาศรับซื้อก็คือเหรียญนี้ครับนี่เหรียญสลึงรอห้าครับตาแผ่นดินนะครับเล็กๆนี่แหละครับในตลับนี้ อันนี้สภาพสวยงามมากครับเนี่ยรอสอหนึ่งสองเจ็ดนี้ก็คือรอสอที่เป็นตัวติดด้วยนะครับตัวติดลำดับหายากด้วยนะครับ เราจะรู้ได้จากจากไหนครับว่า เหรียญปีนั้นปีนี้รอสอนั้นสอนี้ครับเป็นเหรียญตัวติดครับก็คือ ถ้าใครเป็นนักสะสมเนาะนะครับพูดง่ายๆก็คือนะครับใครที่เป็น ใครที่เป็นนักรบนะนักรบก็ต้องมีอาวุธถูกไหมครับ หนังสือคู่มือนะครับ ก็เปรียบเสมือนอาวุธของเรานั่นแหละครับ ที่ต้องพกติดตัวติดกายไปครับผม เราก็ต้องนะครับศึกษาหาความรู้จากครูอาจารย์นะครับ นอกจากครูอาจารย์แล้วก็คือหนังสือครับ หนังสือถ้าพูดจริงๆก็เปรียบเสมือนครูอาจารย์ของเราอย่างหนึ่งนะครับ เอฟ ซี ครับผม ผมก็ดูจากคู่มือเนี่ยนะครับ แล้วก็ได้ความรู้จากนักสะสมที่อยู่ในกลุ่มครับ ท่านก็ได้นะครับ ให้ความรู้ผมมานะครับ เหรียญนะครับ ถ้าเป็นแบบเฟืองเนี่ยตัวติดจะเป็นรอสอไหน อะไรราคาแพงที่สุดนะครับ หลักการดูเหรียญนะครับ หลักการดูเหรียญที่สวยๆนะครับ มีผิวสวยจัดๆเนี่ยครับผมราคานะครับเป็นยังไงแบบไหนนะครับ เอฟ ซี นะครับ รอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับเป็นสลึงนะครับ ปีรอสอสุดท้ายนะครับของรัชกาลที่ห้านะครับในแบ็คในขอไปครับในบล็อกแบบสลึงนั่นเองครับ ก็มีนะครับราคาซื้อขายกัน แล้วก็มีการปลอมและแปลงนะครับ ถ้า เอฟ ซี ท่านไหนมีนะครับ ก็สามารถ ส่งรูปมาประเมินราคาได้ ส่วนราคารับซื้อนะครับ ราคารับซื้อก็คือนะครับ ราคารับซื้อก็อยู่ที่หลักร้อยครับ เอฟ ซี ราคาที่รับซื้อที่หลักร้อยนะครับ ไปจนถึงหลักพันนะครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าสภาพสวยๆนะครับ สวยจัดๆก็หลักพันนะครับ ก็รับตั้งแต่ที่ไม่มีรอสอเลยนะครับ ผม รับตั้งแต่ที่ไม่มีรอสอนะครับ ไม่มีรอสอก็คือแบบไหนครับ แบบที่นะครับ แบบที่ระบุไว้ในเหรียญแต่ว่านะครับ ใต้คำว่าสลึงหนึ่งนะครับ ใต้ใต้คำว่าสลึงหนึ่งหนึ่งจะไม่เขียนคำว่ารอสอนะครับ เอฟ ซี จะไม่เขียนคำว่ารอสอครับ แต่ในอ่า เหรียญที่ เอฟ ซี เห็นในคลิปนี้นะครับ จะเป็นสลึงนะครับที่มีรอสอนั่นเองครับ ก็เป็นเหรียญนะครับ เอามาให้ดูนะครับ เพื่อเป็นตัวอย่างเท่านั้นเองครับ ถ้าเป็นสลึงไม่มีรอสอก็จะเขียนคำว่าสลึงหนึ่งอย่างเดียวครับ ข้างล่างจะไม่มีคำว่าเลขหนึ่งสองเจ็ดนะครับ แบบแบบนี้ครับ นี่คือตัวอย่างนะครับ อ่าสลึงนะครับ แบบสลึงที่เป็นตัวติดนั้นจะมีนะครับ จะมีอ่ารอสอหนึ่งสองศูนย์ครับ เอฟ ซี รอสอหนึ่งสองหกรอสอหนึ่งสองเจ็ดนะครับ และก็นะครับบางคนก็เล่นกัน รอสอหนึ่งอ่าหนึ่งสอง หนึ่งสองห้าอะไรประมาณนี้ครับผมหนึ่งสองห้าหนึ่งสองสามหนึ่งสองสองอะไรประมาณนี้ครับ ก็จะเป็นรอสอที่มีราคานะครับ ถูกลงมานั่นเองครับ แต่ถ้าใครมีนะครับแบบไหนก็ตามนะครับ ช่องบอระบือรักเหรียญก็รับซื้อนะครับ และก็ยินดีนะครับ ประเมินราคาให้กับทุกท่านนะครับ อยู่แล้วครับผม ขอให้ส่งมาครับ ส่งรูปมาก็ได้ครับ ขอให้เป็นเหรียญแท้ครับผมนะครับ ช่องบอระบือรักเหรียญรับซื้อครับ ยินดีครับผม ยินดีรับซื้อเนาะนะครับ ครับ เอฟ ซี ก็ สำหรับ เอฟ ซี ที่เข้ามาใหม่นะครับ ดูคลิปแล้วถ้าไม่เข้าใจก็สามารถนะครับคอมเมนต์ที่ใต้คลิปวิดีโอนี้เลยนะครับ หรือจะ แอดไลน์มานะครับที่เบอร์ ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า เพื่อทำการนะครับ พูดคุยกันนะครับ ถ้ามีเหรียญก็ส่งรูปมาให้ดูนะครับ ทางช่อง ไลน์ ไอ ดี ศูนย์ หก สี่ สอง สอง ห้า หนึ่ง สี่ เก้า เก้า ได้เลยสำหรับวันนี้ ต้องขอตัวลา เอฟ ซี ไปก่อน สวัสดีครับ